สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ไลฟ์สไตล์ครูคิวคนเมืองผาแล้วพี่น้อง <laughs> แม่ครูวินก็อยากกินตำบักหุ่ง ก็ เอานมให้ลูกกิน ก็เลยให้พ่อเป็นคนตำ
หัดตำได้หันพี่น้อง
ก็บ่เคยตำจักเทื่อตำบักหุ่งเป็นกินบ่
อ่ะ
อันคนจำกล่องก็น้องสาวบอกว่าให้น้องสาวตำน้องสาวก็บ่กินบักหุ่งว่าให้อ้ายเฮียนตำว่าซั่น ก็สิลองเบิ่งแล้วบัดนี้มีหยังก็สิถามเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะช่วยกัน มีหยังแหน่ก็มีน้ำตาลนี่มีแล้ว ส้มก็บ่ค่อยมีมะนาวหลายพี่น้องมีมะนาวอยู่สองกีบซื่อๆ
ของเฮาก็มีด้วยมะนาวเอามะนาวก็ไปปิดเอา
อยู่ไส
กกอยู่หัน
เอาอยู่หลังเฮือนมีติ
มี
บ่ฮู้ว่าแม่ครูวินมักมะนาวหรือว่ามักมะขามเพิ่นเกียมมะขามป้าไว้ให้พี่น้องมาหม้อนึงก็ได้
เอามา เอามาข้ามใส่ติ
ยานอายอะ เพิ่นเกียมมะขามป้าไว้ให้พี่น้องได้ว่าบักหุ่งนี่เพิ่นก็ซอยเรียบร้อย เพิ่น <laughs> ไปเอาบักหุ่งอยู่หลังเฮือนเฮาอยู่นั่นแหละ ครูคิวก็บ่เคยตำจักเทื่ออันนี้คันให้ครูคิวเฮ็ดก็คือสิบ่เป็นดอก แต่ว่าแม่ครูวินเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ลองครูคิวเบิ่งเนาะ โคกกับสากเริ่มจากบ่ได้ สู้
เอาบักเผ็ดใส่เกลือแป้งนัวใส่ผักเทียมพร้อม้
เอ ยเนาะคือว่าแต่เวียกนักเวียกหน้าใช่ป่ะ
พูดบักเผ็ดที่ถึง
เกลือเป็นนัวบ่ บักเผ็ดจะใช้จักหน่อยล่ะ
แล้วแต่เนาะมักเผ็ดก็ใส่หลาย
ใส่อันเนี้ย
อ่า
โอ้หมูเผ็ดนี่อยู่ สูงใช่ป่ะ ปกติใส่จักหน่อยใส่สำนัก
4-5หน่วยก็ได้ละกะ
4-5หน่วย พี่น้องลืมบอกใส่หน่อยเอาเพราะว่าแม่ครูวินกินเผ็ดบ่ได้ใส่1 2 3 4 5 5หน่วย บิดออกก็ได้
เอาก้อนมันออกพร้อมไหม
โอเค2หน่วย3 4โอ้ย5หน่วยโอเค
ผักเทียมแด้
กระเทียมหัวกระเทียม เนี่ย
อ่า
โอ้ย ใช้จักหัว
อย่าให้หอมก็ใส่หลายซะหน่อย
ร้านนี้คือจักหัว
ใส่ หอม ช่องหัวอะไรก็ได้
ร้าน
จะได้หอมๆเลย
สองหัวบ่ โอ้ยเนาะ เอาหม้อหนึ่งแม่เห็นอยู่บ่
เห็นว่าแต่แบบไปมอมันบ่เห็นหมดเนี่ยบ่เห็นโคกเห็นสาวบ่เห็นหน้าเนี่ยอยู่ไกลสิหน่อยก็เห็นเนาะ
บ่เห็นหน้าครับ ก็สิได้บ่เสียงหากเสียงได้แม่คนจับกล้องก็ได้
<laughs>
มันเฮ็ดเวนอายบ่เนาะ
ตัวเองอยากกินเนาะอยากกินก็ต้องตำเองแหละเพิ่นบ่ได้กินนำเด้อ
ปั๊บเข้าไป
บ่ได้กิน
ก็ลองเบิ่งพี่น้องว่าออกมามันสิ เป็นตากินบ่
กินได้หรือว่าอีได้ต้องทิ่ม
แล้วมากินพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ถ้ากินบ่ได้ก็ ซอยไหมให้แม่ครูวินตำ
<laughs>
<laughs> <laughs> นี่คือไลฟ์สไตล์ครูคิว
เกลือเป็นนัวใส่
จับบวงหา สพูล เกลือ ใช่ป่ะ
บ่ได้เอาปลาแดกใส่ติเอาปลาแดกใส่กับ
มีบ่ปลาแดก
มีเหรอ
เดี๋ยวถามแม่ครูก่อน
คันว่าเอาปลาแดกใส่ก็เอาหน่อยเอาใส่หน่อยก็ได้เกลือพอมัน
แม่ครูวินเอ้ย แม่ครู กินบ่ปลาแดก
กินหรือว่ามื้อนั้นยังใส่แกงเนาะ
กินปลาแดกทำนี่บ่
ใส่น้อยส่ำนั้นก็ได้เพราะว่าเอาปลาแดกใส่ย้านมันเค็ม
เข็มหัดพิสอบเลย
น้อยแล้วลูกบ่เค็มหรอกอะ
พอประมาณนั้นพี่น้องซ้ำนี่แหละบ่ฮู้คิดไรว่ามันซ้ำใดก็ซ้ำนี่บวงซ้ำนี่ก็จับซ้ำนี่แหละ คิงบ่ใช่ดิ
มาใส่
<laughs>
น้ำตาลได้ด้วยเดี๋ยวตำแหลกก็เอาน้ำตาลใส่
นี่บ่
บ่พอปะส่ำนั้น
บ่พอก็ใส่มาแล้ววะ ผงชูรสพี่น้องบ้านครูคิวเอิ้นมันเป็นแป้งนัวปาดโธ่ ใส่เข้าไปโอเค
ใส่เวลาตำแล้วเนาะบัดนี้ตำตำตำให้มันแหลก
ตามเลยบ่
ตำเลย
โอเค
เอ้ยเฮ็ดหยังโอนังนุ่นนี่
ลมหัน
โอ้ยน้ำต้มมีคือบ่กินเจ้านี่ ล้างหน้าติหาคือมีล้างมือติ
โอเคพอมันยักแรงแล้วเอาไหมให้
มันแหลกก็เอาอัน
น้ำตาลบ่
น้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่ ลายปานใด
แล้วแต่มักเนาะตามใจผู้มัก
นี่น้ำตาลใส่ลายบ่ น้องมักสมหวานเนาะ สมหวานเผ็ดนัวเนาะเค็มนะ
ครบรสแล้วฉันก็ สมบัติเพชรนัวก็ครบรสแล้ว
เนาะ สมหวานก็ใส่อีกตัวนี่
บีบมะนาวใส่ยังหรอ
มักนาวใส่เลยก็มีคันใส่อ่ะ
บีบใส่หน่อยนึงมันหอม
อ๋อไม่ใช่มันหอมมันสิเพิ่นมัก ใส่มะขามเลยเนาะ เมื่อเนี่ย
อ้าวบ่ได้เอาแช่น้ำก่อนนะมันบ่นั่นติ
ได้ใช้น้ำบ่
บ่แช่ก็เอาใส่ครกเลยแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็โซะๆแล้วก็ค่อยเอา
โอ้พี่น้องลองเนาะสูตร ของแม่ครูวินเพิ่นเอามาครับอันนี้ก็คือ
มะขามยังโอ้คือดำแท้
เอามะขามสมเอาไว้แต่ปีแล้วพี่น้องเขาจะเอาห่อไว้เด้ เอาใส่เลย
ทำไมมันดำจังกินได้ไหมเนี่ย
เนาะ น้องสาวว่าปกติต้องได้แช่น้ำแต่ว่าอันนี้สูตรใหม่บ่มีการแช่เลยแต่เราตำแล้วเราก็ มันบ่มีน้ำเลยพี่น้องเฮ็ดอะไร
ตอนไหนเอาน้ำใส่
อีนางนี่ย่างกายไปไกลมาเฮ็ดจังไดวะ
เจ้านี่
บีบมะนาวใส่เนาะ มะนาวใส่ให้มันหอม มันปลาแดกใส่ตอนไหน
เดี๋ยวก็ใส่จะปรุงยังเอามะนาวยังใส่แล้วก็เอาอันปลาแดกมาใส่แล้วก็ชิมเบิ่งเอาน้ำใส่ได้เอาน้ำปลาแดกใส่ก็ได้ติ น้ำปลาแดกก็น่าจะมีอยู่ กินยังบ่นุ่น โอ้ยเจ้านี่รักกินน้ำตาลแม่นบ่ นี่คนน้อยนี่รักกินน้ำตาลเด้
อ้าวกินน้ำตาลนี่มักไหได้
อ แขวก็บ่มีกินแต่น้ำตาล
อยู่ใส่ปะนี่เรียบร้อยแล้ว
เอาปลาแดกมาใส่
หรือว่า มะขามยังบ่นั่นเทื่อ Where is ปลาแดก
พุ่นหอยอยู่พุ่น
อันใดอีนุ่นอันใดปลาแดกแต่เบิ่งนี่
พุ่น ทงนั้นทงนั้น เออทงนั้นแหละเอาออกมา
อันเอ้ยในทงดิ
เอามาทั้งทงเลยเออเอามา
โอ้มันก็ใส่ได้ก็ดิ
ขี้น้ำตาลอยู่ด้วยใส่บ่ได้ว่าจะได้ เป็นจะได้หอมเหม็นปลาแดกนี่
เห็นบ่
เห็นวะ
เออ หอมหอมพี่น้องปลาแดกเอามาใส่
บ่ฮู้แหละแม่ไอ้ครูวินไปเอาอยู่เฮือนนุ่นเข้ามาแต่บ่ฮู้ว่ามันแต่ไส ซื้อเอาจะได้
ใส่ไปบ่ได้ใส่บ่ได้เฮ็ดได้
เอาบวงตักใส่แม่
เห็นบ่
ตักใส่หน่อยก็ได้มันพอหอมแล้วก็เอาน้ำใส่
ดูเลยนุ่น
บวงเอาไปให้น้ำไม้ตัวเองเอามาตักน้ำตาลกิน
เอ้ามีต้นปลาใส่ได้บ่ได้อะ
บ่มักใส่ติตอนปลาทามไผพุ่นนะ เอาตอนใส่ไหนใส่ติ เอาน้ำใส่
ว้าวหอมจังใส่เบิดเนาะน้ำเนาะ
แล้วแต่
แม่ นี่
ใส่ไรเค็มดี
สองวงเนาะ
พอแล้วแหละช่องวงบ่ช่องวงจะได้ตัวเองทองเหรอถามช่องวงเนาะ
หมดแล้วเด้ใส่บ่เบิดจะได้
จะได้เอาคืน
นี่ อือหือ นุ่นเอาไปคือเก่าเอา
เงินเอาหอย
โอ้กินหลาย บ่ดีได้ ชิมมึงอ่ะบ่ชิมดิ
บ่เอาน้ำใส่ติ มีน้ำแหละคันบ่มีน้ำก็เอาน้ำใส่หน่อยนึง
บ่มีปานใด
เอาน้ำใส่ไหม
พวกเฮาบ่มีน้ำก๊อกกินบ่แม่นพวกเฮาบ่มีน้ำดื่มกินพี่น้องพวกเฮากินน้ำก๊อกที่ต้มมาแต่หัวห้วยแต่ว่าพวกเฮาก็ได้ต้มเอา กันกรองออกดีๆลองชิมมึง
อีใช้ละซิมใส่ก่อนบ่
อ้ายซุ่มคอชื่นใจสลายบ่
ใส่พอละกะซำนั้น
พอแล้ว ลายกันติ
บ่หุงหน่อยได้นี่ใส่หน่อยใส่หน่อยก็ได้
โอเค
ชิมเบิ่งบัดนี้
น่าจะโอเคแล้วบ่มันคือสุดยอด กะปิอยู่คือบ่ใช่ป่ะ
กะปิแม่คือวินบ่มักกินติแล้วจึงเอาปลาแดกใส่
คันมีกะปิบ่ใส่ปลาแดกก็ได้แม่นบ่
นี่แหละ มีปลาแดก
ปลาแดกก็คือปลาร้าเด้เนาะ
น้ำปลาร้า <laughs> แต่ว่าอันของเราเป็นปลาแดกดิบเด้ถ้าเป็นของคนไทยเขาใส่ตำส้มนี่มันนั่น ปลาแดกอันสำเร็จรูปคือปลาแดกเขาจะต้มแล้ว
อ๋อพี่น้อง ครั้งแรกเลยแซ่บปานนี้ สุดยอดเลย
หลอกจากกล้อง
แม่ครูวินยองมานี่แล้ว ยานอยู่ยานแม่ครูวินสิบังคับให้ตำกินตลอดอยู่
กินได้บ่จางเกลือว่าซั่น
เฮ้ จางเกลือ เออเฮ็ดได้ใช้ไปดิ
ก็บ่ใส่หรอ
แม่เกลือ
ไอ้วินไอ้ชิมตำส้มพอมึงดูเสียบบ่เสียบ
พอกินก่อนซะนะโอ้ตะกี้ว่าสิบ่ชิมไปหาญี่ปุ่นมาเลย
อี
โอ้ย no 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 no
เนี่ยได้กินอยู่
มันจะฟังไอ้นู่น
แซ่บปะเนี่ย
แซ่บป่ะ ไอ้ตัวเองตำนี่เนาะเสียบบ่เสียบกันแต่ว่าเสียละ
นี่พักเลย
พูนยกโปอีกลูกชายเพิ่นยกนิ้วอีก
แซ่บแซ่บ
พี่ไอ้อยากเบิ่ง พี่อาท้ายพอ
เฮาตำก็แม่นอยู่พี่น้องแต่คนล่างก็ตกแม่นน้องสาว
นี่
โอเคทุกอย่างเสร็จสิ้น ไปกินอยู่เนาะ ไปเนาะไปเชิญ ไปก่อนไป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 ้
มาแล วตำส้ม
มาเด้อ
เต้วเต้วเต้ว
มาลูก
โอ้
อ๋อลูกใส่
สวัสดีลึกแก้วใช่ไหม
มันมูเลยโอ้อันนี้มันโคตรแห่เดี๋ยวมายกมา
ต้องบอกเขามา
ต้องเอาปลามา
แต้ว ป่าใช่
เอาไหน
ลูกกินได้ลูกกินได้
พอดู พอดู
พอหมอน่ะนะ
เขาก็บ่เห็น
โอ้เขาอันส้มผักเกิน
ให้ได้ลูก
ยี่นี่
มายกเอาไหมมากินน่ะ
แม่น่ะ
กินแม่มันติดใจน่ะ
เบิ่งดูพริกออก
กินได้ไหม
กิน
กินไหมแซ่บบ่
น้องแม่ มันถึงติดใจ
เฮ็ด ทุกเอาทางนึงมาทางสูงทางนึงทางนั้นนี่
ตัวทางเฮ็ด
มันอยู่ดีด้วย
มันนึง อยู่เมืองพาผมก็จะโทรมา
มันก็ต้องสูงกินดิ
แซ่บบ่แม่
ก็ใช่ว่า
โอ้แซ่บค่ะอร่อย
นี่ เสียบอร่อย
หยองเอาดิ <laughs> รวยแซ่บแท้
เอ้า ได้ยุ่งเลย
สูงไง
คือในทางแปลงโอ้
เอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ด สร้างบูอะไรเบาประชดก็บูอะไรไปก่อนรับเลย
แซ่บบ่เจ้าของผู้ตำแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะเจ้าของผู้ตำ
คือทางจังกินโอ้แซ่บโอ้
มันจะซึมในนึง
ผมทำว่านะ
หวาน
มาน้ำตาลหวานเป็นนัวดูมาแล้วดูพอ
อันอื่นยังจะมากินก้อนหมูอีก
พอก็คือว่าส่งเงาๆนอนว่าอีมเนาะ
แล้วคำดาก็คือโถ
เนาะกินข้าวเที่ยงกับส้มเอาบ่มีอื่นได้บ้างมันถูก
โอ้โหแล้ว เจ้าให้ข่อยเจ้ากล่องข่อยเจ้ากล่อง
ไม่เจอเลย
กูกินปีก็น้ำเยอะเสื้อกับฟาดไว้ด้วยนะ
เฮาอยากใส่ปีกับนั่นเจียวบ่ดีกินอ่ะ ดีกิน
เป็นสังเกตปี
ดีกินมะนาวเอามากิน
เป๊ะ
เอามากินเลยจะเอาอะไรมากิน
น้ำ
น้ำ
ไอ้ไปฮับเหรอ
ขี้ดื้อหน่อยนี่ วิไหน
ไอ้วินมึงกล่องไหมมึงกล่อง
เฮ้
เอ๊ะตาดาตาเปียกหน่ะไว้
มาแล้วคนพิเศษ
ผักสลัด
ก็เสียมาซิมเบิ้งซิม
ผักสลัด
คนพิเศษ
เบิ้ง เป็นจะได
พอคุณบินตามให้แม่คุณบินกินแม่คุณบินกินจากบาทกินไม่รู้เสียบบ่
มันเป็นแผนพี่น้อง
เป็นแผ่น
ถ้าเฮ็ดแซ่บคุณอาต้องให้เราตามอีก
เสียบบ่
ชอบหลายชอบหลาย
เราต้องเฮ็ดมันบ่แซ่บได้
บ่ได้ตำอีกเด้อ
เบาประสดสุด
น่ะเปิ้นห้ามตำ
สอง
ขายดีอ่ะ
มือหนึ่งแต่ค่ายสองขกสามขกเดี๋ยว
พี่น้อง สุดความแซ่บ ซองมายกกินคนละคำนะ
กูกินสักคำกูกินสักคำกินสักคำแล้ว สู้สูงไหม
พอนี่กินเนี่ยว่าปากจักบาทเลยจักเสียวจักว่าเสียว
บึดอยู่แต่ว่าแนวใดก็ยา
บ่ข่อยเอาอันนี้สอง
ถ้าแม่ครูวินกินหอด 10คำถือว่าผ่านพี่น้อง
เออสองนี่
แม่สองคำหลังเราถึงหัวลูก สองคำ นับไปเลยบุญสู่ กินหอด10คำถือว่าโอเคแล้วเปิดทานได้
จับแล้วจับแล้ว
เขาว่า
กินข้าวซอยเลยพี่น้องอันนี้กินข้าวซอยเลยเพราะว่าบ่ได้แต่งจังซี่มีแต่
เมื่อไอ้แก้มาก็ผมมาตอนนี้
เป็นอยู่ไหนเอากันเอาอ้างกิน
เจียวเจียวเจียว
ไปเอาไป
อ๋อ
กับอันนี้
ฉีดเป็ดกินสุขาบก็ไม่อยากเลย
เหนื่อยกันเนาะ เอาถือแล้วบ่เอาเถือบ่เมื่อบ่เมื่อ
ไม่อยากก็เลยเอาไว้หมอกแขวนก็ใช้ไว้แขวน
เปลี่ยนแนวกินกันเนาะ
ลวก
โอ้
ไว้
ผักเลยไปเอาเลยแม่
โห
มันมีแล้วเขาบอกมา
มันไม่ทานหรอกมันเมื่อหรอกเปล่า
เพื่อนลูก
ขอเอาลอง
เกาะบ้านบ่เอา
<laughs>